สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังชาวพอดแคสต์ทุกท่านนะคะ มาพบกับดิฉันปาล์มสุปวีแก้วไทยค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ เริ่มกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติรูปแบบใหม่หรือว่า New Normal กันหรือยัง แน่นอนค่ะ ตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็เริ่มซาแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าปัญหาเรื่องปากท้องเศรษฐกิจเนี่ยกลับรุนแรงขึ้น และก็มีแนวโน้มค่ะว่าจะลากยาว ซึ่งเป็นไปตามที่หลายฝ่ายเนี่ยเขาก็ได้คาดการณ์เอาไว้นะคะ ส่วนถ้ามองในมุมหลักโหราศาสตร์ เทียบสถิติจากการโคจรของดวงดาว เศรษฐกิจ และก็การเมืองนะคะ ในครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีทิศทางเป็นอย่างไร เพราะว่าตอนนี้นี่ก็ต้นเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นครึ่งปีแล้ว วันนี้ปามีคำตอบจากโหราจารย์ชื่อดังหลายท่านเนี่ยมารวบรวมให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ท่านแรกค่ะก็คือคุณพินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเนี่ยท่านก็ได้พูดถึงภาพรวมครึ่งปีหลังจากนี้ ว่าดาวมฤตยูได้โคจรอยู่ตรงราศีเมษ เป็นดาวที่แสดงถึงภัยอาเพศ ทับลัคนาของดวงเมืองค่ะ ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลง มีการปฏิรูป ส่วนใหญ่ส่งผลร้าย มักนำความยุ่งยากสู่บ้านเมือง แล้วก็มีการปฏิบัติการนอกรูปแบบ นอกกฎหมาย เกิดความแตกแยก ซึ่งอาจจะหมายถึงการเกิดกบฏ จนเกิดปัญหาวุ่นวายตามมาถ้าพูดถึงวิถีทางของรัฐสภาก็จะไม่ราบรื่นด้วยนะคะ ประกอบกับมีดาวอังคารเนี่ยโคจรอยู่ราศีมีน เกิดความวุ่นวาย อาชญากรรมเนี่ยก็จะมีการเกิดอาชญากรรมแบบแปลกๆ โดยดาวมฤตยูนี้ก็จะอยู่ไปอีกสองปี ซ้ำดาวพระศุกร์โคจรถอยหลังก็เป็นเรื่องการเงินการคลัง รัฐจะมีปัญหาเรื่องงบประมาณเงินทอง มีการใช้จ่ายสิ้นเปลือง เกิดประโยชน์บ้างไม่เกิดประโยชน์บ้างรายได้ตกต่ำแต่ว่ารายจ่ายเนี่ยกลับสูงลิบลิ่ว จนเมื่อดาวพระศุกร์เริ่มเดินหน้าการเงินค่ะถึงจะคลี่คลายลงนะคะ แต่ปีนี้น่าสังเกตค่ะว่าดาวพระศุกร์สวนทางราหูก็จะเป็นเรื่องของศิลปะ ดนตรี ดารานักร้องนักแสดงเนี่ยอาจจะเกิดการเจ็บป่วยหรือสูญเสียได้นะคะ ในตำราก็จะกล่าวค่ะว่าพระศุกร์มนทายว่าฝนแห้งผากให้ระวังเรื่องภัยแล้ง แต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยก็จะเกิดน้ำท่วมนะคะสิ้นปีนี้พระศุกร์ก็จะโคจรวิปริต ข้าวยากหมากแพง สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยก็จะขึ้นราคา พระพุธสอดคล้องกับพระศุกร์ โคจรวิปริตปีนี้สามครั้ง หมายถึงว่าเยาวชนนักศึกษาคนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะเห็นขัดแย้งกับผู้ปกครอง พระราหูจะโคจรอยู่ราศีมิถุนค่ะ จนถึงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือปีนี้เป็นเรื่องของการคมนาคม การสื่อสาร การติดต่อ จะเกิดปัญหาในการขนส่งนะคะ ทั้งทางบก เรือ อากาศ จนเข้าสู่ราศีพฤษภ จะเป็นเรื่องการเงินการคลังของประเทศนะคะ เรียกว่าราหูค้นทรัพย์ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย จนท้องพระคลังเนี่ยก็ร่อยหลอเลย แต่ถ้าถามว่าข้อดีก็ยังมีข้อดีนะคะ ก็คืออายุเมืองที่ย่างเข้าสู่ปี สองร้อยสามสิบเก้า พระราหูก็จะเป็นเจ้าเรือนราพะค่ะ นับว่าเป็นสีแปลว่ารายได้ ความสำเร็จแสดงว่ายังโชคดีที่มีหนทางในการหาเงินเข้ามา มีรายได้ผลประโยชน์เพียงพอให้ราหูเนี่ยหยิบมาใช้จ่ายได้ แต่ก็เกิดหนี้สิน ผูกพันต้องชดใช้ในอนาคต ราหูอยู่ตรงนี้ใช้เวลาปีครึ่งก็คือเศรษฐกิจยังคงมีปัญหา ตอนนี้แน่นอนว่าจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยก็อาจจะต้องมีความรอบคอบมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะ คุณพินโยก็ได้ทำนายว่าดาวที่น่าสนใจแล้วก็เป็นผลมากๆ ก็คือดาวอังคาร โคจรเข้ามาใกล้โลกแบบวิปริต อยู่ที่ราศีเมษและก็ราศีมีนนะคะ ตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน ถอยหลังย้อนไปถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม บ้านเมืองจะเกิดอาชญากรรมเพิ่มขึ้น คดีต่างๆก็จะมีความลึกลับซับซ้อน ยากแก่การสืบสวน ทั้งเกิดปัญหายุ่งยากที่เกี่ยวกับเรือนจำ มีการแหกคุก เกิดการเสียชีวิตในเรือนจำ เกิดการสูญเสีย ธรณีจะดูดกินเลือดคน ระวังเรื่องการสูญเสียผู้ใหญ่หรือว่าบุคคลสำคัญในเดือนกรกฎาคม เกิดแผ่นดินไหว แผ่นดินแยก ทั้งในความหมายของภัยพิบัติที่รุนแรง และในความหมายของการแตกแยกทางความคิดทางการเมือง จำแนกได้ว่าระหว่างวันที่ แปด สิงหาคมถึง เก้า ตุลาคมค่ะ พระอังคารโคจรเข้าราศีเมษ พระอังคารหมายถึงการทหารกองทัพ ฉะนั้นการทหารจะถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษ ในทางที่ดีคือมีการเสริมสร้างกำลัง แต่ทางร้ายคืออาจจะก่อให้เกิดการกระทบกระเทือนทางการทหาร ทั้งภายในและภายนอกอาณาจักร มีเรื่องการขัดแย้งการปะทะรุนแรงของกองกำลังฝ่ายต่างๆ แล้วก็ต้องระวังค่ะเรื่องอัคคีภัยด้วยนะคะ ช่วงวันที่ สิบห้า ตุลาคม พระอังคารโคจรเข้ามาใกล้โลกก็จะเกิดอุบัติเหตุเพศภัยครั้งสำคัญ ต้องใช้กองกำลังเนี่ยเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ เกิดการชุลมุนปะทะกัน ซ้ำโรคระบาดต่อเนื่อง ช่วง แปด กันยายนถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจจะเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า รอบสองอีกครั้ง หรืออาจจะไม่ใช่โควิด สิบเก้า ก็เป็นได้ พระอังคารปกติจะถอยหลังแบบนี้ก็ทุก สอง ปี สอง เดือน ย้อน สอง ปี สอง เดือนที่แล้วนะ ถ้าใครจำได้ก็จะมีเหตุการณ์ทีมหมูป่าติดถ้ำค่ะ ไปจนถึงเรื่องของเรือล่มที่ภูเก็ต จึงต้องระมัดระวังให้มากนะคะ ในกลางเดือน เก้า หรือว่าเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์สำคัญจากพระพฤหัสและก็เสาร์ซึ่งกำลังโคจรถอยหลังแบบตีคู่กันมา ตรงราศีมังกรและธนูเป็นดาวคู่แห่งการเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัย เป็นดาวที่มาโคจรอยู่ในแนวเดียวกันทุกๆ ยี่สิบ ปี แต่ครั้งนี้เป็นปีที่ค่อนข้างสำคัญกว่าปีอื่น ในรอบ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ปี หรือว่า สี่ร้อย ปี โคจรมาซ้อนทับกันในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม แสดงว่าภายในกรกฎาคมและสิงหาคม จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างค่ะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของประเทศ และก็จะมีอีกครั้งในช่วง ยี่สิบ ตุลาคม เพราะฉะนั้น สอง จุดนี้เป็นห่วงเวลาสำคัญนะคะ ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เศรษฐกิจสังคม และภัยธรรมชาติ ส่วนดวงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาราศีมังกรจะประสบปัญหาอีกครั้งหนึ่ง พบกับความสับสนวุ่นวายอลหม่านอย่างมากตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ลัคนาราศีมังกรดาวประจำตัวก็คือดาวเสาร์ซึ่งกำลังถอยหลังเข้าสู่ราศีธนู ซึ่งเป็นภพวินาศ ให้จับตามองในช่วงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะอยู่ในความวินาศหลายเดือน ไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งค่อนข้างนานอยู่นะคะ ฉะนั้นก็ต้องระวังโดยเฉพาะจะมีพระพฤหัสที่อยู่ในราศีมังกรเนี่ยช่วยคุ้มครอง เช่นจะมีการเกิดโรคระบาดเข้ามาแทรก จากนี้ก็ต้องถนอมตัวในหลายๆเรื่องทั้งสุขภาพความปลอดภัย อุปสรรคที่ประดังเข้ามา ต้องรู้จักใช้คน ให้คนอื่นออกหน้าบ้าง เพราะมีดาวใหญ่สองดวงโคจรอยู่ข้างหลัง ต้องใช้คนให้เป็น สิ่งสำคัญคือเรื่องพระพฤหัสกับเสาร์ที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง เพราะจุดดาวที่ซ้อนทับกันอยู่ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ส่งผลไปสู่อนาคตอย่างยิ่งใหญ่แห่งยุคสมัย เป็นวัฏฏะเป็นวงรอบ ส่วนท่านต่อมาค่ะก็คือโหรบุศรินทร์ปัทมาคมนักโหราศาสตร์ชื่อดังเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยได้รู้จักท่านอย่างแน่นอนนะคะ ท่านก็ได้มาทำนายว่าปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระหว่าง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การเมืองเคยแตกความสามัคคีมาแล้ว ระหว่าง สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวเสาร์โคจรถอยหลัง กลับเข้ามาเรือนสุภะอีกครั้งหนึ่ง จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวพฤหัสจะร่วมดาวเสาร์ในราศีธนูหรือเรือนสุภะของดวงเมืองบางกอกอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้จะเกิดความไม่สงบ ความแตกแยกหรือแตกความสามัคคีขึ้นอีกครั้ง จะแตกแยกภายในพรรคหรือว่าระหว่างพรรคในช่วงปลายปีนี้ก็คือ แปด สิงหาคม ถึง เก้า ตุลาคม และอีกครั้งหนึ่งระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้พิจารณาจากดาวราหูจร โคจรเข้าไปในเรือนกระดุมพระระหว่าง สิบ กันยายนปีนี้นะคะ ถึง สิบห้า เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นระยะเวลายาวนานถึง หนึ่ง ปีครึ่ง เศรษฐกิจจะตกต่ำ ข้าวยากหมากแพง สินค้าจะขายไม่ได้ราคา สินค้าบางตัวเนี่ยก็จะหายากขึ้นด้วย กาลเวลาเรื่องดาวราหูจร โคจรเข้าเรือนกระดุมพระเช่นนี้ เคยเกิดมาแล้วนะคะ ในปี สองพันส สี่ร้อยแปดสิบเก้า ดาวราหูดวงทรัพย์ สมัยนั้นสินค้าฝืดเคืองถึงขนาดประชาชนเนี่ยต้องรอคอยซื้อข้าวสารหรือว่าเสื้อผ้า ดาวราหูเป็นดาววิบากกรรม คอยทำลายในเรื่องของฐานะการเงินหรือว่าเศรษฐกิจของดวงเมืองอยู่แล้ว ส่วนสถานการณ์บ้านเมืองครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ภาพรวมสังคมไทยเนี่ยก็จะแตกแยก แตกความสามัคคี ทุกส่วนในพรรคการเมือง แล้วก็ระหว่างพรรคการเมือง เรื่องเศรษฐกิจจะทรุดหนักลงไปจนถึงต้นปีหน้า เรื่องปากท้องเนี่ยก็จะแย่ลงนะคะ สภาพเศรษฐกิจอย่างนี้ก็จะอยู่ไปนานถึง สิบหก เดือน ก็คือระหว่างวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนภัยแล้งจะรุนแรงตั้งแต่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปจนถึงต้นปีหน้าค่ะ ส่วนความแตกแยกทางการเมืองก็จะอยู่ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือในปีนี้ และก็ประชาชนเนี่ยจะไม่พอใจรัฐบาล และก็ไม่กลัวรัฐบาลรุนแรงขึ้นช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดก็คือ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และระหว่าง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีแนวโน้มการยุบสภาหรือว่าการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล ระหว่าง สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามหรือว่า สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีแนวโน้มว่าอาจเกิดปฏิวัติซ้อนได้ ดวงนายกครึ่งปีหลังจะแย่กว่าครึ่งปีแรกอย่างแน่นอน กล่าวก็คือประชาชนจะเกรงกลัวบารมีรัฐบาลน้อยลง นี่คือเป็นส่วนคำทำนายของโหรบุศรินทร์ ไปกันที่คำทำนายของคุณพัฒนาพัฒนศิรินะคะ เป็นผอ.สถาบันพยากรศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญการวางฤกษ์ ก็ได้ทำนายดวงเมืองครึ่งปีหลังค่ะว่าภาพรวม เรื่องที่กำลังคาราคาซังกันอยู่เนี่ย หรือว่าโควิด สิบเก้า เหตุผลทางดวงดาวบอกว่าตั้งแต่ สิบสอง กรกฎาคมถึง ห้า ธันวาคม โควิด สิบเก้า น่าจะเบาบางลงอย่างมาก หรือว่าแทบจะหมดไป โอ้โห อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ สภาพของฟ้าฝนเนี่ยน่าจะดีขึ้นฝนตกพอเพียงสำหรับอาชีพเกษตรกรรม แต่หลังจาก ห้า ธันวาคม ดาวเสาร์โคจรกับมะเร็งดาวจันทร์ ในพื้นดวงเมืองใหม่ จะทำให้เกิดการเพาะปลูกตอนปลายปีเนี่ยไม่ค่อยดีนัก พืชผลส่วนใหญ่น่าจะเจอกับความแห้งแล้ง แต่ว่าไม่มากนัก เนื่องจากดาวเสาร์เล็งดวงจันทร์อีกรอบ สิ่งที่จะสวนทางกันก็คือตอนที่ดาวเสาร์ยกเข้าธนู ก็คือวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ถึง ห้า ธันวาคมนั้น การทำมาหากินเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของหลายท่าน ส่วนสถานการณ์บ้านเมืองช่วงครึ่งปีจากนี้ไปจนถึง เก้า สิงหาคมเนี่ยก็จะมีการปรับครม.
หรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงพรกฉุกเฉินอาจไม่มี พอดาวอังคารกุมลัคนาก็ทำให้บ้านเมืองเข้มแข็งขึ้น แล้ววันที่ สิบ สิงหาคมถึง แปด ตุลาคม บ้านเมืองจะเรียบร้อยไม่มีปัญหาสถานการณ์ไม่กระเพื่อม รัฐบาลเนี่ยก็จะทำงานได้ดีขึ้น ประชาชนก็สบายใจขึ้นนะคะ แต่ว่า เก้า ตุลาคมถึง ยี่สิบหก ธันวาคม ดาวอังคารโคจรเป็นวินาศแก่ลัคนา จะมีความวุ่นวายในเรื่องต่างๆ ในการบริหารราชการก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตัวรัฐมนตรี หรือว่าเปลี่ยนตัวผู้บริหารชั้นสูงกันใหม่อีกครั้ง แต่ไม่ถึงขนาดเปลี่ยนรัฐบาล ไม่ถึงขั้นยุบสภา แล้วก็ไม่ถึงขนาดเกิดการปฏิวัติ เพราะจะมีการแก้ด้วยการปรับครม.ทั้งนี้ช่วงครึ่งปีหลังไม่มีช่วงไหนที่น่าห่วง เพราะว่าบ้านเมืองไม่วิกฤต แต่จะเป็นไปตามครรลอง เป็นการเคลื่อนไหวตามปกติ การชุมนุมไม่น่ามีแล้วส่วนปัญหาปากท้องของประชาชนเนี่ยก็ไม่น่าที่จะทำให้เกิดการชุมนุม ส่วนดวงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังแข็งอยู่นะคะ ไม่เพียงพล้ำเท่าไหร่ แต่ก็เป็นไปตามดวงเมือง ที่ดาวอังคารเนี่ยยังเดินถอยหน้าถอยหลังทับดวงเมืองอยู่ ทำให้การบริหารบ้านเมืองเนี่ยเป๋ไปบ้าง คดเคี้ยวไปบ้าง แต่ตามดวงแล้วพลเอกประยุทธ์ไม่เชย ไม่ทันสมัยอยู่กลางๆนะคะ ดูแล้วรัฐบาลเนี่ยก็น่าจะอยู่ครบเทอม นอกจากปีหน้านายกเห็นว่าน่าเบื่อก็อาจจะยุบสภาก็เป็นได้ นี่ก็เป็นคำทำนายนะคะ ในเรื่องเศรษฐกิจและการเมืองในครึ่งปีหลังของคุณพินโย โหรบุศรินทร์และก็คุณพัฒนาที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ก็ในเรื่องเศรษฐกิจนะคะ หลายท่านก็บอกว่าข้าวยากหมากแพงนะ แล้วก็การเมืองเนี่ยก็มีทั้งอาจจะเกิดการยุบสภา ปรับครม.หรือว่าเกิดความแตกแยกภายในพรรคระหว่างพรรคอะไรก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นคำทำนายของสามท่านที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ และพบกันใหม่นะคะ กับดิฉันปามสุปวีแก้วไทยในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ